สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends ทุกๆคนนะฮะ วันนี้เราจะมาซื้อฮีโร่กันนะฮะ ในเทศกาลลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เออใครที่มีหนึ่งเพชรก็สามารถซื้อได้นะ โดยที่เอาเพชรเหลืองไปแลกนะ ไปแลกเป็นฮีโร่นะ มันก็จะมีเพชรเหลืองแล้วก็มีเพชรจริงๆอ่ะ เออ ก็คือหนึ่งเพชรก็สามารถซื้อฮีโร่ได้นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะฮะ เดี๋ยวเรารับรางวัลก่อนฮะ อ่า เนี่ยไง เทศกาลหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ อ่า ก็จะมีเนี่ยลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกทุกตัวละครเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น skin อีปอกอีปิดอะไรนี่ก็สามารถซื้อเลือกสามารถเลือกซื้อกันได้นะ เฮ้ย อย่าเพิ่งชวนดิ ผมจะพาทุกคนมาเลือกซื้อฮีโร่กันก่อนนะฮะ ผมมีฮีโร่ในใจผมแล้วนะฮะ ว่าผมจะเลือกเป็นฮีโร่อะไรนะ ทุกคนเลือกฮีโร่ตัวไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ยังไม่ทันได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะฮะ เออเฮ้ย โซนนี้นะก็จะเป็นสิ้นส่วนนะ ร้านค้าสิ้นส่วนนะ ร้านค้าสิ้นส่วนนี่อ่าก็จะมีตัวละครเยอะอยู่นะ แต่ว่าตัวสองตัวละครผมยังไม่มีนะ เออ ก็ดูดูดูกันไปฮะ ยี่อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ตัวนี้ตัวหายาก ตัวนี้อ่าร้านค้าคุณภาพดีเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์กันนะ เอฟเฟกต์อ่าอีโมต่อสู้นะ ก็ลดเยอะโคตรเยอะเลยนะ <laughs> เนี่ยเนี่ยดูนะทุกคน โอ้โห ลดโคตรเยอะเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูอ่ะเอ้ยใครน้องฟางฮะ โอ้ไม่ฮะ เราจะเลือกซื้อฮีโร่กันนะฮะ เดี๋ยวดูดูกันไปฮะไถๆไปฮะ รถ เดี๋ยวเรามาดู skin กันนะฮะ skin ก็มีทุกตัวนะ เออ รถ เอ๊ะทำไมมีเพื่อนชวนเยอะจังวะ
To protect her,
เดี๋ยว ลองไปพิมพ์บอก เพื่อนนะ
not even the cosmos can
<laughs> ไม่ ต้องชวน เดี๋ยวเราเลือกซื้อฮีโร่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะบอกเพื่อนให้เพื่อนรู้นะ อ่า เลือกซื้อ อืม ฮีโร่ก่อนแป๊บ อันนี้ผมก็ พิมพ์บอกนะโปรหนึ่งเพชรนะ โปรหนึ่งเพชรนะ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วไม่ต้องไม่ไม่ต้องชวนมานะ เออเดี๋ยวเราจะเข้าร้านค้าต่อนะฮีโร่นะ เดี๋ยวเราจะมาดูฮีโร่กันนะ อ่าฮีโร่ตัวแรกนี่จะเป็นตัวไหนดี ตัวนี้ก็แล้วกันเดล็อกนะ นี่ skin ที่วางขายนะก็คือตัวนี้ฮะ ก็คือหนึ่งเพชรเลยนะทุกคน เฮ้ยใครชวนแล้ว เออก็จะเป็น skin ของเดียล็อกนะโอ้โห หนึ่งเพชรนะทุกคน เออเทศกาลลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวดูดูกุซิออนหน่อยนะว่าจะเท่สักขนาดไหน โอ้ แต่ก่อนนี่ skin นี้ผมอยากได้มากเลยนะ skin ของกูซิออน โอ้โหส่วนสองรอบเลยว่ะ
Sacrifice everything?
<laughs> ต้องขออภัยนะทุกคน
For victory?
skin ของเนี่ยผมอยากได้มากเลยนะ
Gladly.
skin ของกูซิออนแต่ว่าตอนนี้ผม ผมก็อยากได้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์บอกเพื่อนก่อนนะโอ้โห <laughs> เดี๋ยวพิมพ์ผมจะพิมพ์บอกเพื่อนก่อนนะว่าผมเลือกซื้อฮีโร่หน่อยก่อนแป๊บนึงนะ อันนี้คนละคนกันนะฮะ ซื้อฮีโร่ มาแป๊บโปหนึ่งเพชรนะก็คือเทศกาล เก้าสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ นะลดลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใครที่มีหนึ่งเพชรก็สามารถซื้อฮีโร่ได้นะ ทุกตัวนะ อ่าเดี๋ยวเราเข้ามาร้านค้ากันแล้วนะ เดี๋ยวเลือกฮีโร่กันนะ อืมเดี๋ยวเราจะดูซิวาน่านะเออ เนี่ยซิวาน่ามีตัวไหนที่วางขายลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บ้างไม่มีนะโอ้มี skin สองนะโอ้ไม่สวยนะ เดี๋ยวไปฮีโร่ตัวใหม่เลยนะไป Xbox นะ เออ Xbox โอ้โห ผมสีฟ้าไซบอทนะ แล้วมี skin ไหนนะที่วางขายหนึ่งเพชรเอ้ยอันนี้หนึ่งหนึ่งนะ ไม่ได้นะต้องทำกิจกรรมนะตัวเนี้ย คือผมพลาดไงผมไม่ได้ทำกิจกรรม แล้วก็เรา เราก็สายฟรีอยู่แล้วนะไม่ค่อยเติมไม่อะไรนะเรา
When the body suffers,
ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งน่ะเอ
the spirit blooms.
อ ลดเก้าเก้านะ เบนเน็ตนะ เดี๋ยวดูอาดัตหน่อยนะว่าโฟเก้าเก้าคือตัวอะไรนะ เฮ้ย ตัวรถไฟนี่วะเฮ้ย ยังเท่อะทุกคน โอ้โห ที่ว่าเป็นหมัดที่ว่ามีตัวหนังสือเขียนด้วยนะ มีตัว R ด้วยมั้ง มี ที อาร์ อะไร ไอ เอ แอล นะ เออ ก็โคตรอยู่นะทุกคน อ๋อ โคตรเท่เลยนะ ตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ อารัตนะ เดี๋ยวเราจะมาดูซูกันนะ ว่าโปรลดเก้าเก้าเขาเขาจะวางเอาตัวไหนที่มาขายให้เรานะ เฮ้ย skin สองนี่หว่า อันนี้อะไร skin special
Wipe out all the injustice in the world.
อืม ไม่ ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูอ่าเฟย่ากันนะ
I am a daughter of Northern Vale.
เดี๋ยวดูเฟ ย่ากันนะว่า skin
I swear to protect it till
เฮ้ย skin epic แล้วทุกคน
I am a daughter of Northern Vale.
เฮ้ย อี ลิกนะ
I swear to protect it till my last.
แล้วก็ มี epic ด้วยทุกคน โอ้โห ใครอยากซื้อรีบซื้อเลยนะ เฟย่าผมก็อยากได้อยู่นะ แต่ว่าผมก็มีฮีโร่ในใจแล้วไง
I am a daughter of Northern Vale.
เอ อ ผมยังไม่ทันได้เฉลย
I swear to protect it till my last breath.
นะ เดี๋ยว เฉลย เดี๋ยวทุกคนก็ได้รู้กันคลิปนี้นะโอ้โหผมเฟย่านะก็สวยนะ skin อ่า ตัวนี้เซเบอร์นะ โอ้โห สวยทั้งคู่เลยอ่ะ โคตรเลือกยากเลยอ่ะทุกคน
Mission completed.
อืม เซเบอร์นะ โอ้ลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังเหลืออีกห้าวันนะทุกคน ผมรีบมาทำคลิปให้ทุกคนดูกันนะ เดี๋ยวเลือกดูฮีโร่ต่อไปเลยนะทุกคน ก็คือมันแบบอะไรนะ มัน มัน มันเลือกยากนะทุกคน ก็คือมีหลายตัวแล้วมันก็เลือกยากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูอ่าอะไรนะ เออ มาติดนะ นี่ว่าตัวไหนเขา
Worlds,
วางขายให้เรา เฮ้ย
not a single worthy foe.
ไม่ใช่วะ ไม่มีนะทุกคน มาติดไม่มี เออ แต่ว่าน่าจะเป็นตัว skin หนึ่งนะของมาติด
The Dragonborn is back!
เดี๋ยวดูจูลงกันนะ จูลงนี่ skin epic นี่มีแน่ โอ้โห ใช่เลยนะฮะ โอ้โห อย่างสวยอะทุกคน
A man with a spear is a fortress.
เนี่ยหนึ่งเพชรนะ ในราคาหนึ่งเพชรนะทุกคนโอ้ตอนนี้ผมมีสิบสามเพชรนะ แล้วก็มีเพชรเหลืองด้วยไง เพื่อเอาไปแลกซื้อไง ไม่ขายนะ skin นี้ โอ้ skin epic ก็คือตัวนี้ไม่ใช่นะ ก็คือ skin epic อ่า ตัวแรกนะครับ เขาจะวางขายให้เรานะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู อันนี้โอเคนี่เนี่ยตัวเนี้ยเขาจะจะวางขายให้เรานะ ก็คือได้จะได้ skin นี้นะ โปรลดเก้าเก้า
A man with a spear is a fortress.
เปอร์เซ็นต์นะทุกคน โอ้โห อย่างเท่ มีอวดกันนะทุกคน เออผมว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยน่าจะซื้อไปอวดกันนะ <laughs> ลงลงไม่ว่าจะลงแรงหรือคลาสสิกนะ ก็เห็นคนใช้ skin ใหม่ได้ทุกคน เย้ จูลงนี่ก็ ก็ลอยนะ โอ้โห โคตรเท่แม่ทัพเลยนะ โอ้โห เนี่ย เดี๋ยวไปดู skin ต่อไปกันเลยนะ เดี๋ยวเรามา ดูอ่า skin ของเดียล็อกกันนะ เออ ทุกคน เนี่ยไง ก็คือในใจผมมีแล้วไง ก็คือ skin เดียล็อกนี่แหละ ผมจะซื้อ skin เดียล็อกนี่แหละทุกคน เออ จากแปดเก้าเก้าเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเพชรเนี่ย เออ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอ่า accessory ต่างๆนะ ที่ ร้านค้าที่วางขายและแนะนำให้นะ ร้านค้าที่แนะนำให้ ถึงไม่แนะนำผมก็ อ่า ซื้ออยู่แล้วนะ skin เดียล็อกนะ เนี่ย ตัวเนี้ย โอ้โห โคตรเท่นะทุกคน โอ้โห อืม อดใจไม่ไหวแล้วกดซื้อเลยเปล่า <laughs> อืมโคตรหล่อนะทุกคน นี่ เอากันแล้วครับ อืม แล้วก็ดูคุณสมบัตินะ มีแอนิเมชันใหม่อะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเราจะกดซื้อเลยนะทุกคน หกเจ็ดสามนะ เพชรเหลืองแล้วก็ อ่า เพชร อ่า ฟ้านะ ก็คือหนึ่งเพชรนะทุกคน ก็ อืม มันก็ทำใจยากนะ อ๋อ แล้วก็ไปดู อ่า หลิงดีกว่านะ ไปดูหลิงก่อนนะทุกคน นึกว่าจะกดซื้อเมื่อกี้ ไม่ไม่ไม่ เราก็ดูฮีโร่อื่นก่อนนะ เผื่อมีฮีโร่ที่สนใจแล้วก็จะเปลี่ยนใจไง เออ แต่ว่าที่แน่ๆผม เอาไดล็อกอยู่แล้วนะทุกคน ไม่ไดล็อกก็นาตานะ แต่ว่าผมจะเอาเป็นไดล็อกนะ เดี๋ยวมาดู skin ของลาสลอตนะ โหหนึ่งเพชรนะทุกคน เฮ้ย หนึ่งเพชรนะ <laughs> skin นี้ก็โหดนะ skin นี้ก็เท่อยู่นะมังกรนะ อืมอย่างที่ โอ้โห โอ้โห มีพ่นไฟแล้ว โอ้โห หลุดออกจากจักรวาลเลย แฟนตาซีมากเลยนะ skin ของลานสล็อตนี่สวยมากเลย เดี๋ยวมาดูอ่า skin ของฮายานะ นี่ว่า skin ไหนที่โปรลดเก้าเก้าเฮ้ย เฮ้ย ไม่มีตัวไหนที่สนใจมันเลย หรือว่าเขาสนใจนี้ ผมไม่สนใจอ่ะ ตัวนี้ต้องไปฮีโร่ตัวใหม่นะ อ่า ดูฮาริสกันนะ อ่า ดูฮาริสกัน ว่าโอ้เฮ้ย skin epic เฮ้ย skin epic แล้วก็มี อ่า อะไรนะ skin นี้ด้วยนะ เอ อ
I am the legend of Zlatan.
โคตรเท่อะทุกคน โอ้โห ใครที่ชอบเล่นแฮร์ริสเนี่ย แต่ก่อนนี่ผมชอบเล่นแฮร์ริสมากเลยนะ ไม่มี skin นะแต่ว่า skin นี้ผมก็อยากได้อยู่นะ แต่มันเลือกได้หนึ่ง skin ไง ถ้าเราซื้อ ถ้าเราซื้อฮีโร่แล้วมันก็จะลดเหลือประมาณหก สิบเปอร์เซ็นต์นะ
Let me tell you some basics of science.
เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวท้ายๆคลิปผมจะซื้ออ่าเดียล็อกนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมเลือกฮีโร่ก่อนนะทุกคน โอ้แฮร์ริสนี่ก็เท่เหมือนกันนะ นี่หลุดออกจากจักรวาลวัซัน <laughs> เดี๋ยวมาดูอ่าเฮลเคิร์ดกันนะ เฮลเคิร์ดนี่มี skin ไหนที่วางขายบ้าง โอ้โห skin นี้ไม่น่าสนใจนะ แต่ว่าก็บางคนอยากได้ก็รีบซื้อนะ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูฮีโร่ก็เลือกยากนะทุกคน เออ เนี่ยเนี่ยแต่ว่าในใจผมมีแล้วนะ เดี๋ยวดูอ่าแฟนี่ก็แล้วกันนะ แฟนี่ผมมี skin epic แล้วนะทุกคน นี่ ก็คือเปิดกล่องแล้วได้เฉยนะ ไม่รู้ว่าได้ยังไงฮะ skin epic นะ ตั้งแต่นานแล้วนะ
Sir,
skin epic ตัวนี้
what's your command?
แต่ว่าผมใช้อ่ะใช้ไม่เป็นหรอกฮะ <laughs> ก็คือมันเล่นยากไงทุกคน skin อ่าของเฟนีนะ ใครที่เล่นเฟนีก็ อ่าเก่งๆแบบ อะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะครับนะครับ ส่วนตัวผมเล่นไม่เป็นนะเฟนีนะ เดี๋ยวมาดูร้านค้าที่แนะนำเลยนะ เราจะซื้อเดียล็อกกันนะครับ นี่ชึบปึ๊บปึ๊บโอ้โห แบบมีงูยักษ์ออกด้วยโอ้โหโคตรเท่แล้วทุกคน นี่มีพ่นไฟด้วยนะพ่นไม่ใช่พ่นไฟที่พ่นอ่าเลเซอร์นะ เออเดี๋ยวดู skin อื่นนะ skin อ่าคอนเดเตอร์นะ คอลเลคเตอร์นะ
Flower has withered in the hellfire.
ปาโถโอ้โหอะไร โอ้โหเฮ้ยโอ้มีการเปี้ยงอะไรเนี่ยโอ้โหโคตรเท่มีภาษาจีนด้วยมาได้นะที่ไม่วางขายถ้าวางขายไปตั้งนานแล้ว <laughs> ถ้าวางขายปูนลดเก้าเก้านี่ผมเอาเลยนะทุกคน แต่ว่ามันได้แต่แค่ skin เนี้ยมันก็ต้องเอาตัวเนี้ยแหละนะทุกคนเดียล็อกอ่าส่วนตัวผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะแต่ว่าชอบ skin นะ skin โคตรเท่เลยนะทุกคน นี่จะเป็นแบบลายดำแล้วก็มีสีม่วงตัดอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็มีหางเหมือนเหมือนเหมือนไม่ใช่งูนะเหมือนแมงป่องเลยนะเหมือนกูซิออนเลยนะทุกคน เออเดี๋ยวเราจะมากดนะซื้อกันเลยนะฮะเพื่อไม่ อ่าโปรลดนะจาก แปดร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเพชรสีฟ้านะเหลือหนึ่งหนึ่งเพชรนะทุกคน อ้าวไปแล้วแล้วก็กด ตกลงกันฮะเออเฮ้ย
This will sting.
เชดดู
You have my word.
โอ้โห มาแล้วทุกคน <laughs> skin ใหม่ฮะเพื่อนเพิ่งถอยไปหมัดหมาดนะ โอ้โหโคตรเท่นะทุกคน อ่าผมซื้อไปแล้วนะเดียล็อกนะทุกคนเดี๋ยวมันจะ เนี่ยไงมันจะลดเหลือประมาณเท่าไหร่ลดราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เออ ไม่ใช่ว่าซื้อได้ทุกฮีโร่นะทุกคน เมื่อคุณซื้อหนึ่งฮีโร่แล้วมันจะลดให้เรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืมแล้วก็บางรายการก็ยังเหลือหนึ่งเพชรนะบางรายการนะ เนี่ยเนี่ยก็ดูเลือกดูกันไปนะทุกคน เนี่ยรายการที่เหลือหนึ่งเพชรนี่ผมว่า อ่า น่าจะเป็น skin สองนะ ที่ราคาไม่แพงมากนะมันก็ยังเหลือหนึ่งเพชรเหมือนเดิมนะเราก็สามารถเลือกอีก หนึ่งฮีโร่ได้นะทุกคนเออแต่ว่าผม ไม่เลือกนะไม่ <laughs> เดี๋ยวผมจะ อ่า เดี๋ยวผมจะเติมเพชรแล้วก็เลือกซื้ออีกนะแต่ว่าผมได้แล้ว skin เดียหรอก
This will sting.
หนึ่ง skin นะ
You have my word.
ทุก เพื่อนๆทุกคนได้ skin อะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ เพราะว่าอ่าหรือว่าทุกคน มี skin ในใจอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะสำหรับคลิปนี้ ก็ หมดเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามช่องผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่